ช่วงรักสุขภาพกับหมอเซนหลุยวันนี้นะคะ เราจะไปพบกับแพทย์หญิงเพชรรัตน์ปิตะหงษ์นันท์ค่ะ แผนกสูตินรีเวชกรรมโรงพยาบาลเซนหลุยส์นะคะ วันนี้จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสุขภาพก่อนแต่งงานค่ะ
ก็สำหรับการตรวจเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ก็จะเน้นในเรื่องซิฟิลิส เอช ไอ วี แล้วก็ไวรัสตับอักเสบ บี นะคะ ทีนี้สำหรับตัว เอช ไอ วี เองเนี่ยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าคนไข้ที่เป็น เอช ไอ วี positive เนี่ยสามารถตั้งครรภ์ได้ไหมก็ได้นะคะ เพียงแต่เราทราบอยู่แล้วว่าพวกนี้มีโอกาสที่ลูกจะติดโรคได้ แต่ถ้าได้รับการดูแลที่ถูกต้องได้ยานะคะ ตั้งแต่ในช่วงของการตั้งครรภ์ตลอดจนหลังคลอดแล้วเนี่ยก็จะลดโอกาสติดเชื้อจากคุณแม่ไปสู่คุณลูกได้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งพวกนี้เนี่ย ก็อาจจะอาจจะเป็นคือบางคนนึกว่าไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าดูแลกันอย่างถูกต้องเหมาะสมก็น่าจะก็น่าจะได้ แต่ก็อยากจะแนะนำว่าก็ไปดูแลรักษาสุขภาพตัวเองก่อนดีกว่า ถ้าสมมติว่ากรณีที่เรามี เอช ไอ วี positive อีกตัวหนึ่งที่จะตรวจนะคะก็จะเป็นตัวไวรัสตับอักเสบ บี นะคะ ซึ่งตัวไวรัสตับอักเสบ บี เนี่ยนะคะเราก็จะตรวจให้ทั้งสองอย่างคือในกรณีที่เป็นพาหะสำหรับไวรัสตับอักเสบ บี หรือว่ามีภูมิคุ้มกันหรือยังสำหรับไวรัสตับอักเสบ บี นะคะ เพราะจะมีคนไข้อยู่สองกลุ่ม คือกลุ่มนึงเนี่ย เป็นพาหะสำหรับไวรัส บี แล้วนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะกังวล โดยเฉพาะถ้าคุณแม่เป็นเนี่ยเขาก็จะกังวลว่า เอ๊ะ แล้วฉันจะท้องได้ไหมนะคะ ถ้าท้องแล้วลูกจะติดจากเราไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่า เจาะเลือดแล้วเราเป็นพาหะสำหรับไวรัสตับอักเสบ บี นะคะ ลูกที่คลอดมาเนี่ยนะคะ ก็จำเป็นต้องได้วัคซีนหรือตัวอิมมูโนกลอบูลินก่อนนะคะ ซึ่งเป็น ลักษณะที่เฉพาะสำหรับคุณแม่ที่เป็นไวรัส บี เพื่อจะป้องกันไม่ให้ติดไปยังลูกนะคะนะคะ ก็จะมีอีกอันนึงนะคะที่สำคัญก็คือเรื่องการตรวจภายในนะคะสำหรับคุณแม่ สำหรับคุณแม่คุณแม่ที่เตรียมจะมีลูกนะคะ การตรวจภายในเนี่ยจะดูอะไรนะคะ เราก็จะดูว่า ในมดลูกเนี่ยนะคะ ดูเรื่องมะเร็งปากมดลูกมีไหมนะคะ หรือว่าดูเรื่องเนื้องอกมดลูกมีไหมนะคะ ดูเป็นซิสที่รังไข่เป็นช็อกโกแลตซีสหรือว่ามีพังผืดหรือเปล่านะคะ ถ้าดูทุกอย่างสุขภาพแข็งแรงดีแล้วเนี่ยเราก็จะได้ทราบว่าเราพร้อมที่จะตั้งครรภ์ได้ จะได้ ไม่มีปัญหานะคะ ไม่ต้องมานั่งกังวลอีกต่อไปค่ะ